ครับ
ใช่ที่ขายแล้วก็เอารถไปทิ้งใช่ไหม
อันนี้โดนสองข้อหา ใช่แต่คันนู้นใช้รถในการอำพรางศพ จะแยกเป็นสองคดี
จอดไว้ดีนะ จอดไว้ในร่ม
ก็เป็นรถที่ ต้องสงสัยนะเกี่ยวที่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรแต่ก็ต้องรอพิสูจน์
ครับ
ดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะ เสียใจกับญาติผู้สูญเสีย นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเอาของความชัดเจนและความแน่นอนนะเพราะว่าเรื่องศพที่เจอก็เหมือนที่ข่าวได้เสนอไป นะแต่เราก็ต้อง เอาตรวจ พิสูจน์ DNA ของญาติให้แน่ ให้ยืนยันว่าเป็น ศพของ บุคคลไหนบุคคลไหนอย่างไรนะครับผม
แล้วขณะนี้ผลพิสูจน์เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังดำเนินการนะส่งไป DNA ไปที่ พิสูจน์หลักฐาน ที่กรุงเทพมหานคร ในส่วนอื่นก็ได้ประสานกับ ผู้บังคับการของกองพิสูจน์หลักฐาน พิสูจน์หลักฐานของ ภาค 8นะครับ
แล้ว กรณีนี้มีผู้ร่วมกระบวนการ กี่คนแล้วออกหมายจับ
ก็เรา ได้รับสั่งการนะจาก ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจภาค 8ผู้บังคับการสืบผู้บังคับการตำรวจชุมพรรองผู้บัญชาการรองนิพนธ์แล้วก็ เราติดตามมาตลอดนะเกี่ยวกับผู้ ที่ว่ามีการกระทำความผิดโดยเฉพาะชุดสืบสวนชุดกองปราบของภาค 8ก็ชุดสืบสวนของจังหวัดเราร่วมบูรณาการกันร่วมกันทำงานตลอดไม่ได้หยุดนะครับ ก็พยายามจะหาตัวคนร้ายที่กระทำความผิดที่ เอามาลงโทษให้ครบแต่ว่าในระหว่างนี้ก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ ในกระบวนการสอบสวน แต่ก็ จะเดี๋ยวถ้า มีหลักฐานรวบรวมแล้ว ก็จะได้บอกให้ทราบอีกครั้งนึงครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนายครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผม